รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Lover by jerhigh นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่มาที่นี่นะคะ เพราะว่าผู้จัดการของโรสค่ะ พี่เมย์นะคะ ต้องบอกว่าผู้จัดการเก่าด้วยค่ะ เพราะเขาออกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าทนโรสไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้นะคะ ก็ออกมาทำกับพี่สาวค่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่า Margo Dog Shop Margo คืออะไรอะมีความหมายอะไรไหมอะเนาะไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่ไปดีกว่า มา ตามพามานะ เอ้ยฮัลโหลแผนกต้อนรับเหรอเราอะนี่คือใครเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพลให้พี่เมย์ถือไมค์ดีกว่า วันนี้เรามาที่ Margo Dog Shop เพราะว่าพี่เมย์บอกว่าอันนี้มาช่วยพี่สาว
ใช่แล้ว มาช่วยพี่สาวใช่ พี่จิ๊บค่ะ
โอเคค่ะ
นี่คุณแพรวค่ะสวัสดีค่ะ
เอ อ รู้อยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวใครเป็นพิธีกรไง
แต่ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันแล้วอะไรถึงเราถึงอยากมาช่วยพี่จิ๊บล่ะ
ใช่ ก็ช่วงนั้นว่างๆอยู่ จิ๊บโทรมาแบบ เอ้ยเนี่ยพี่จะเปิดร้านอาบน้ำตัดขน ร้าน grooming น้องเมย์สนใจไหม กลัวหมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็บอกว่า เฮ้ยไม่กลัวได้ได้ แล้วอีกอย่างมันแบบ พี่ไม่เคยสัมผัสหมาแมวแบบใกล้ชิดเลย เราก็ไม่รู้ว่าขั้นตอนแบบวิธีการอะไรยังไงใช่
วิธีการเป็นยังไงในเบื้องต้นก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นพอเราเข้ามาทำอ่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่เมย์ว่าเป็นไง
ใช่ไม่รู้เลย
แต่ว่ามาถามพี่ก่อนว่าทำไมถึงเราถึงเปิดที่นี่คะ
ค่ะก่อนหน้านี้พี่ก็ทำงานบริษัทมาก่อนนะคะก็เป็น financial analyst นะคะ
โอ้โห เครียดด้วยอ่ะ
ใจพี่อ่ะคือรักหมามาตั้งแต่เด็กอะค่ะก็จะมีช่วงที่พี่อะไม่ได้เลี้ยงสุนัขเลยจนพี่สาวพี่อะซื้อมาโก้ให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด
อ๋อสรุปมาโก้ dog shop นี่คือคนนี้
ใช่พี่ก็พอเลี้ยงเขาไปปุ๊บอะค่ะเขาก็จุดประกายพี่อะค่ะว่าพี่อยากทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับหมาก็เลยมาลงเอยที่อะไรดีก็จบที่อาบน้ำตัดขนตัดสินใจไปเรียนที่ประเทศออสเตรเลียค่ะไปเรียนอาบน้ำตัดขน
ครับ ใจ คือไปเรียนนานไหมพี่เวลาไปเรียน
ไปเรียนอยู่ 3 เดือนนะคะค่ะ
เขาคือแรงบันดาลใจของเรา
เขาคือแรงบันดาลใจเลย
เราก็เลยนี่เลย
ใช่เลยค่ะ
Margo dog shop เป็นชื่อเขาซะเลย
จะตั้งชื่ออะไรก็ตั้งชื่อสิ่งที่เป็นจุดประกายเราเป็นแรงบันดาลใจของธุรกิจนี้ค่ะ
แล้วทำร้านมาอย่างเงี้ยเขามาเจอเพื่อนเต็มเลยเนี่ยเขาตกใจไหมเพราะที่บ้านมีตัวเดียวปะคะ
ที่บ้านมีตัวเดียวค่ะเขาชอบทุกตัวเลยค่ะเขาก็จะกระโดด
นี่เป็นไงบ้าง เอ้ยเป็นมิตรกับทุกตัว
เป็นมิตรกับทุกตัวเลยเขาก็จะแบบเล่นกับทุกตัว
Sit sit sit
แบกแบกแบก แบกแบก
เรารู้สึกว่าไงบ้างหลังจากที่เรามาทำร้านนี้
พี่รู้สึกชอบมากแล้วพี่มีความรู้สึกว่า คือมันตอบโจทย์ที่มันอยู่ลึกๆในจิตใต้สำนึกของเราอะเหมือนแบบว่าเราอยากดูหมาน่ารักน่ารักอะแล้ววัตถุประสงค์ของร้านเราก็คือเวลาลูกค้ามารับหมาอะเวลาเขามารับหมา
อยากทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาสวยกลับไป
เฮ้ยสวยจังเลยหอมจังเลยน่ารักจังเลยอย่างเงี้ยคือมันบรรลุอะเหมือนมันเรามีความรู้สึกว่าเราได้เห็นสีหน้าของลูกค้าที่เฮ้ยเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยมันทั้งภูมิใจทั้งประทับใจอะ
แล้วทำไมถึงมาโฟกัสที่ dog shop ล่ะคะไม่ไปที่ grooming
อ๋อก็คือการตั้งชื่อร้านนะคะตั้ง represent Margo เลยเป็น Margo dog shop คือใครมาก็จะมาเจอน้องมาโก้นะ
เข้าใจ ก็เป็น shop ไปเพราะว่าเรามีขายของด้วย
ค่ะ เป็น shop ไป ถูกต้องค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อได้เลยค่ะ
เริ่มจากตรงนี้ดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นที่ติดกระจกแมวค่ะเขาก็จะเป็นบอลแล้วเขาก็จะเขี่ยไปเขี่ยมาอย่างเงี้
เอาไว้ให้เล่น
ใช่
ยค่ะ
อันนี้เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ
เป็นพลาสติกค่ะคือมันสำคัญที่แมวสนใจไหมอ่ะ
พลาสติก
หรอแล้วเจ้านี่ก็คือเป็นพวกถังอาหารทั้งหลาย
เป็นเครื่องอัตโนมัติใช่ให้อาหารหมาค่ะ
ส่วนอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่
อันนี้ก็จะเป็นโซนแชมพูใช่
ดูแล เรื่องเห็บหมัดของน้องแมวน้องหมา
ดูแลเห็บหมัด ใช่
มาถึงพวกที่นอนอ่ะเขาชอบอันนี้มากเลยอ่ะ
<laughs> นินจาเต่า
เต่านินจาเต่านินจา
เห็นไหมมาโก้นอนให้ดูเลย
มันก็นอนไหมมันก็นอนให้ดูไหม
มาโก้ก็ชอบ
โอ้โหอันนี้อาจจะต้องเสร็จเจ้าแชโดว์แล้วล่ะ แล้วก็มีชุดน่ารักอยู่ตรงมุมนู้น
ค่ะ
เอ้ยอันนี้หมวกเหรอ ไหนลองให้มา มาโก้
เป็นนักบินนิดนึง
โอ้มาโก้ มาโก้หนูมันน่ารักอ่ะ โอ้
นักบินนี่เขาเป็นนักบิน
หนูมันโอ้โห นักบินอวกาศแล้วมันนักบินนะ
อันนี้จะเป็น
ใช่อันนี้ก็มี
อันนี้มีทุกข้อ
ตุ๊กตา
เสียงหมดเลย
อันนี้มีทุกข้อชิโนเค
มีทุกข้อใช่
อันนี้ทนมากค่ะทนมากจริง
น่ารักมีแบบหมวกมีอะไรแบบอันนี้คือให้เขากัดเล่น
อันนี้สำหรับของเล่นหมา
ตอนนี้เราดูรอบๆของตัว Margo Dog Shop ไปแล้วแต่ว่าเบรกหน้าเดี๋ยวค่อยไปเจาะเรื่อง grooming ข้างในดีกว่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปพักกันแป๊บหนึ่งค่ะแล้วกลับมาดูค่ะรายละเอียดของ grooming ที่อยู่ข้างใน มาโก้ ฮัลโหล ตอนนี้เรากลับมาอยู่นะคะกับ Pet Lover by jerhigh กันต่อค่ะอย่างที่บอกไว้ว่าเบรกนี้เราจะพาเข้าไปดู grooming ข้างในร้าน Margo Dog Shop กัน
ใช่แล้ว
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทคนิคของออสเตรเลียที่เราไปที่พี่จิ๊บไปเรียนมาเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างพี่จิ๊บเข้าไปดูด้วยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะข้างในนี่เจียวจ้าวกันมากเลยค่ะตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ลูกค้าอยู่เยอะ
Hello kids
คือช่าง grooming ของเรานะคะน้องบิวชื่อบิวค่ะ
พี่อะไรคะ น้องบิว
เป็นช่างประจำร้านเลยค่ะน้องบิวเขาก็มีประสบการณ์7
จ้ะ
ปีนะคะทั้งโรงพยาบาลสัตว์ทั้งร้านอาบน้ำตัดขนชั้นนำทั่วไปนะคะ
ไทยกับออสเตรเลียต่างกันไหมคะในเรื่องของ grooming
ค่ะ ถ้าเท่าที่พี่ดูนะคะในประเทศไทยอะค่ะน้องหมาจะ
บางที่
บางที่อะค่ะอาจจะ อาบน้ำอยู่ตรงพื้นอย่างนี้นะอาบน้ำตัดขนก็ถ้าเกิดหมาตัวใหญ่ๆอะค่ะแต่ว่าถ้าที่ออสเตรเลียค่ะ คุณครูเขาก็จะสอนเลยว่าทุกตัวต้องอยู่บนโต๊ะ grooming นะของพี่จะ เน้นความสุขของหมาคือเขามาปุ๊บเขาจะต้องไม่รู้สึกว่าเขาทรมานที่อยู่ใน grooming เพราะเรามาทำให้เขาสะอาดทำให้เขาสวยแล้วก็มีอนามัยที่ดีขึ้น
ก็คือเราจะไม่บังคับอะไรเขาค่ะ
ใช่ค่ะจะไม่ยืนนานอย่างเงี้ยจะไม่บังคับจะไม่ให้หมาร้อง
และที่สำคัญคือเรามีที่พี่ออกแบบพี่จิ๊บออกแบบมาให้เป็นกระจกแบบเนี้ยเพราะว่าอยากให้ พ่อแม่เจ้าของ
เจ้าของใช่
ใช่เลยค่ะ
มาส่องดูลูกได้
ใช่เหมือนกับว่าตัวเนี้ยค่ะเหมือนลูกค้าที่เขาเข้ามาค่ะเขาจะไม่ค่อยไว้วางใจ คือเหมือนกับแบบเอ้ยหมาแมวเขาเคยอยู่ที่บ้านใช่เหมือนแต่ถ้าเกิดเขามาแล้วเขาได้เห็นนะคะเห็น
ว่าทำดีไหม
process เห็นว่าลูกเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะใช่
สะอาดไหมดูแลทำดีหรือเปล่า
เขาจะมีความรู้สึกสบายใจและเชื่อมั่น
สบายใจ ทีนี้มาดูเทคนิคกันบ้างดีกว่าในการหวีข้นมาโก้เป็นตัวอย่างให้หน่อยเร็ว
ได โอเค
มาโก้เขาชอบตอนไหนมากที่สุดอาบน้ำตอน grooming เนี่ยค่ะ
เขาจะชอบให้หวีด้วยโคมอะค่ะหวีนี้
อ๋อเขาจะรู้สึกสบาย
เขาจะรู้สึกสบายค่ะเขาจะรู้สึกไม่เจ็บเพราะว่าตัวนี้เราสามารถจับลากแล้วค่อยๆค่อยๆดึงได้อะไรอย่างเงี้ย
วิธีการหวีนี่สำคัญมากเลยอะค่ะ
มันจะมีหวีใน grooming จะมีหวีเยอะอะค่ะก็คือถ้าเกิดว่าใช้เป็นหมาพันธุ์ใหญ่ก็จะใช้อีก
หวีหนึ่งอ๋อหล่อใหญ่แล้วโอ้โห
คือช่างเขาพยายามหวีให้มันฟู ให้แบบว่า
ให้มันเป็น
fresh
อย่างสำหรับของมาโก้เน้นอะไรต่างจากพวกปอมไหม
ปอมจะต้องตีขนให้ฟูก่อนก่อนที่จะอาบน้ำตัดขนถ้าเป็นพันธุ์ยอร์กหรือว่าชิสุอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็คือสางขนให้มันไม่มีสังกะตังก่อนนะคะ
ทีนี้พี่รับอะไรที่คิดว่าเคยใหญ่สุดที่เคยอาบ
ก็อลาสกันนะคะ
อลาสกันเคยอาบแล้วกี่ชั่วโมงคะ
3 ชั่วโมง
เคลียร์พื้นที่กันเลยทีเดียว rate ราคาของเขาอยู่ที่เท่าไหร่อะคะ
ถ้าเกิดว่าเป็นอลาสกันเราก็800 บาท
โอเค นี่เราจะอาบอลาสกัน
ค่ะ
น้ำนี่ต้องเป็นน้ำยังไงไหมคะพี่
ถ้าปกติก็คือจะต้องใช้น้ำเย็นนะคะเพราะว่า
ปกติใช้น้ำเย็น
ใช่แต่ว่าถ้าอาบทั่วไปนี่เราร้านเราน้ำอุ่นอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าอลาสกันนี่คือเขาเป็นหมาขี้ร้อน
ค่ะ เราจะมาอาบน้ำอุ่นเดี๋ยวเขาก็จะรู้สึกอึดอัดร้อน
ใช่เพราะขนเขาจะหนามาก
เขาชอบน้ำเย็นด้วยแหละ
ใช่เขาชอบเล่นน้ำแข็งคือในพื้นฐานเขาคือเขาชอบความเย็น
คือเนี่ยเห็นปะเขาชอบเลย งั้นตอนนี้เราจะปล่อยให้อาบน้ำกันแล้วมาเจออีกทีตอนขนฟุ้งฟริ้งสะบัดหล่อแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะไปอยู่กับช่วงคู่หูคนดังดีกว่าค่ะ ดูซิว่าคนดังของเราวันนี้จะเลี้ยงสัตว์อะไรนะคะ ไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นแฟน Pet Lover by jerhigh มิ้นนะคะทำ Channel YouTube ชื่อ Channel มินชี่ค่ะ เป็น Channel Lifestyle สอนแต่งหน้านะคะ วันนี้มิ้นมาอยู่กับของขวัญนะคะ น้องหมาชิวาวาของมิ้นเอง ตอนนี้ 8 ขวบแล้ว และนอกจากของขวัญนะคะ มิ้นยังมีสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวนะคะ นั่นก็คือน้องกระต่ายนั่นเอง ชื่อว่า Rocket นะคะ Rocket เป็นกระต่ายสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอบนะคะ ตอนนี้อายุ 8 เดือนครึ่งแล้วค่ะ มีคนบอกว่าแปลกนะคะที่หมากับกระต่ายของมิ้นอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าพอดีว่าหมาของมิ้นเป็นหมาที่เรียบร้อยมากอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ คือเขาจะนิ่งมากและสุภาพมากๆกับแขกที่มาใหม่นะคะ กระต่ายกับหมาของมิ้นก็เลยจะไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะค่ะนิสัยของของขวัญนะคะ คือจะเป็นหมาที่เป็นสุภาพสตรีมากเรียบร้อยมาก สุภาพสตรีจนถึงขั้นไม่ชอบหมาผู้ชายเลยหมาตัวเมียโอเค แต่ถ้าหมาตัวผู้ถ้าเจอกันคือของขวัญจะไม่ชอบ จะโกรธมาก จะไม่อยากอยู่ด้วย คือหลังจากที่เลี้ยงของขวัญมานะคะ ก็จะมีคนที่ชื่นชอบของขวัญค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามินชอบลงรูปของขวัญใน IG นะคะ แล้วก็จะมีคนมาติดตาม แล้วก็ตั้งแต่ช่วงแรกที่ทำคลิปใน YouTube เลยก็จะมีของขวัญมาแทรกอยู่นิดๆหน่อยๆแบบอยู่ใน story ของแต่ละคลิปอะไรเงี้ยค่ะ คนก็เลยจะชอบของขวัญมากเลยด้วย character แบบนี้ด้วยที่นิ่งๆแบบจะโผล่มาแล้วก็นั่ง แล้วก็จบอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วมีวีรกรรมอย่างหนึ่งของของขวัญนะคะ ที่มิ้นจำได้แบบติดตาเลย ตั้งแต่สมัยที่หนูไปโรงเรียนเลยของขวัญจะชอบกระโดดขึ้นมาตรงโซฟานี่นะคะตรงขอบโซฟาแล้วก็มายืนรอตรงนี้รอทุกคนออกมาอย่างเงี้ยทุกวันแล้วมีอยู่วันหนึ่งมีกระดาษ A4 เป็นเอกสารวางอยู่ตรงนี้แล้วของขวัญก็จะกระโดดขึ้นมารอตามปกติ แต่พอกระโดดขึ้นมาบนกระดาษมันลื่นแล้วของขวัญก็ตัวแหมะไปอย่างนี้แล้วก็ลื่นแล้วก็บินลงไปข้างล่างเลยแล้วก็ลงไปแอะอยู่ข้างล่าง หลังจากนั้นของขวัญก็เข็ดแล้วไม่กล้าขึ้นมาบนนี้อีกเลยนะคะ ค่ะสิ่งที่ของขวัญทำให้ประทับใจนะคะ คือของขวัญเป็นสิ่งที่ทำให้บ้านมีชีวิตนะคะ คือทำให้บ้านสดใสแบบเหมือนเราอยู่ในบ้านแล้วก็จะมีตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่มาคอยเพิ่มสีสันให้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างเวลาหนูนั่งทำงานอยู่ของขวัญก็จะชอบมานั่งข้างๆมาอ้อนๆตลอดหนูว่ามันเป็นสีสันที่ดีอะค่ะ และวิธีการดูแลของขวัญนะคะ นอกจากการ มีที่นอนดีๆ มีอาหารนะคะ ก็จะมีการอาบน้ำให้น้องตลอดนะคะ ก็คืออาบเองที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ ให้ขนมเยอะๆนะคะ สิ่งที่มิ้นประทับใจเกี่ยวกับ Rocket นะคะ ก็เหมือนกันเลยคือเวลามีสัตว์เลี้ยงในบ้านเนี่ยมันเป็นตัวเพิ่มสีสันในบ้านนะ อย่าง Rocket เนี่ย คือเป็นตัวแทนของความอ่อนโยนเลย แค่เวลามองหน้าเขาได้เห็นจมูกเขาขยับได้เห็นเขาวิ่งเขากระโดดแค่นี้ก็คือรู้สึกดีมากแล้ว เวลามีเรื่องเครียดๆได้หันไปมองกระต่ายตัวเล็กๆน่ารักน่ารักเกิดมินจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าให้เปรียบของขวัญกับ Rocket เป็นอะไรในชีวิตนะคะ มินคิดว่า เหมือนลูก เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบต้องการการดูแลอย่างดีเหมือนลูกคนหนึ่งอะค่ะ ค่ะทุกคนก็สามารถติดตามมิ้นได้ใน Channel มินชี่ใน YouTube เลยนะคะ Twitter Instagram Facebook ก็คือมินชี่หมดเลยนะคะ ทุกอย่างชื่อเดียวเลย แล้วก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของทั้ง Rocket แล้วก็ของขวัญได้ใน IG มิ้นเลยนะคะ อัพบ่อยมากเพราะน้องๆน่ารักมาก
กลับเข้าสู่รายการ Pet Lover อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จะพาไปดูฟาร์มค่ะ shiba inu ค่ะ กับช่วง Show Pet นะคะ กับฟาร์มนี้นะคะที่ชื่อว่า Ikigaisou ค่ะปามปาม
ชื่อหญิงนะคะ จากฟาร์ม Ikigaisou ค่ะ เป็นฟาร์มเกี่ยวกับน้องหมาสายพันธุ์ shiba inu ค่ะ ก็ถ้านิสัยที่โดดเด่นของ shiba inu ก็คือเป็นลักษณะของเขาคือนิสัยของอินดี้แล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองรักเจ้าของ ลักษณะของ shiba ตัวผู้เพศผู้กับเพศเมียแตกต่างกันตรงขนาด ลักษณะโครงสร้างตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้นิดนึงและเห็นว่าความสูงมันก็ต่างกันละ เพราะฉะนั้นตัวลักษณะแล้วก็ หน้ากระบอกปากตัวเมียจะเล็กกว่า เริ่มแรกนะคะ ลักษณะของส่วนหัวก่อนละกัน โดยหูเขาก็คือจะเป็นสามเหลี่ยม คือจะต้องเขาเรียกตั้งฉากกับตัวกะโหลกเขาแล้วก็ลักษณะคือโพสไปข้างหน้า แล้วก็ในเรื่องของตา ตาก็จะเป็นสามเหลี่ยม ข้างล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะของการชี้แบบโค้งโค้งตรงสีของตาก็จะเป็นเขาเรียกน้ำตาลจนถึงน้ำตาลเข้ม แล้วก็จมูกจะเป็นสีดำตัวส่วนของกระบอกปากค่ะตัวกระบอกปากต้องสั้นกว่าตัวกะโหลก หาง shiba จะมีทั้งหมด 3 แบบ ก็คือจะเป็นลักษณะของการม้วนโค้ง แล้วก็เป็นหางดาบหรือหางเคียว และอีกอันนึงก็คือลักษณะของเป็นหางพาด แล้วก็ในเรื่องของสี สี shiba จะมีทั้งหมดเขาเรียกนะสีแดง หรือเขาเรียกคือสีน้ำตาลนั่นแหละ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะเรียกสีแดง แล้วก็สี black and tan แล้วก็อีกอันนึงคือจะเป็นสีโกมะ shiba เนี่ยจริงๆแล้วเป็นหมาที่ผลัดขน และคือขนของเขาลักษณะขนของเขาสังเกตก็คือจะมีขนชั้นนอกขนชั้นในเพราะฉะนั้นการผลัดครั้งหนึ่งของเขาคือผลัดก็คือหนึ่งครั้งของเขาเนี่ยจะผลัดชั้นในและชั้นนอก แล้วแต่เขาจะเลือกผลัดนะคือไม่เขาเรียกบางทีผลัดชั้นในก่อนแล้วก็ตามด้วยชั้นนอก แล้วก็เขาเรียกอะไรผลัดครั้งหนึ่งระยะเวลากำหนดไม่ได้แล้วแต่ตัว ในการดูแลสุนัขสายพันธุ์ shiba เหรอ พาออกกำลังกายเยอะๆ ก็คือเป็นหมาไซส์กลางจริง ดูไซส์ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป แต่ว่าเขาเป็นหมาที่พลังงานเยอะมาก คือของฟาร์มเนี่ย ลูกหมาจะย้ายบ้านได้คือ 3 เดือนขึ้น ก็คือได้รับวัคซีนรวมเนี่ยครบแล้ว 3 เข็มกับพิษสุนัขบ้า 1 เข็ม แล้วก็เขาเรียกอะไรในการเลือกหมาจริงๆ shiba inu จะบอกว่าตั้งแต่เกิดเลยอ่ะเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ ถ้าจะเลือกซื้อหมาต้องดูก่อนว่าจริงๆเราต้องการอะไร ถ้าต้องการเพื่อจะไป เลี้ยงอะไรเป็นเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ได้ประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าดูในเรื่องของนิสัยก่อน แล้วก็ดูโครงสร้างตามมาอีกทีนึง ก็อีกอันนึงก็คือในเรื่องของโรคประจำสายพันธุ์ ค่ะถ้าสำหรับคนที่สนใจนะคะ อยาก รู้จัก shiba inu เนี่ยอยากให้มาติดต่อที่ฟาร์มเราได้เลยนะคะ ที่นนทบุรีหรือไม่ก็คือเข้ามาในเพจเรา shiba inu Ikigaisou นะคะ สามารถติดต่อขอเข้ามาเจอน้องหมาได้คือยังไม่ต้องซื้อ แต่ให้เข้ามาศึกษาให้เข้ามารู้จัก shiba ก่อน แล้วค่อยตัดสินใจ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะกับชื่อฟาร์มที่ยากๆ แต่ว่าสุนัขน่ารักมากจริง ๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะเรื่องของสุขภาพของสัตว์เลี้ยงก็สำคัญไม่แพ้กับความน่ารักเลยนะคะทำยังไงถึงจะให้สัตว์เลี้ยงที่น่ารักของเราอยู่กับเราไปนานๆ ไปฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
ในกรณีที่สุนัขมีปัญหาข้อสะโพกเนาะก็ส่วนใหญ่สาเหตุน่าจะมาจากความผิดปกติของบริเวณข้อสะโพก ซึ่งข้อสะโพกเป็นบริเวณรอยต่อของกระดูกเชิงกรานนะคะ กับกระดูกต้นส่วนต้นของขานะคะ ด้านบน แต่ว่าถ้ากระดูกมีความผิดปกติ มีความขรุขระนะคะ หรือมีการสร้างน้ำไขข้อที่น้อยเนี่ย มันจะเกิดการเสียดสีกันจนเกิดการเจ็บปวด แล้วก็สุนัขก็จะไม่ยอมใช้ขาหรือไม่ยอมเดินนะคะ อาการของสุนัขที่มีภาวะข้อสะโพกเสื่อม น้องจะไม่ค่อยลุกเดินนะคะ การลุกก็จะลำบากขึ้นเนาะหรือเวลาที่เดินขึ้นที่สูงขึ้นบันไดเงี้ยเขาจะค่อนข้างเดินช้า แล้วก็แสดงอาการเจ็บปวดออกมา เราอาจจะเห็นว่าเขามีลักษณะการยืนที่ผิดปกติไปนะคะ โดยดูจากขาหลังเนาะจะพบว่าขาหลังเขาจะชิดกันแล้วก็ปลายขาแบะออกนะคะ นอกจากนั้นกล้ามเนื้อบริเวณขาหลังเนี่ยมันจะรีบฝ่อรีบลงไปด้วย เนื่องจากน้องเขาไม่ค่อยเดินนั่นเอง วิธีการป้องกันข้อสะโพกเสื่อมนะคะ ในสุนัขเนี่ยก็มีหลายวิธีด้วยกันนะคะ การคุมอาหารสุนัขที่อายุเริ่มเยอะเนาะ เราอาจจะต้องปรับลดปริมาณโปรตีนไขมันนะคะ ลงนะคะ เพื่อทำให้เขาไม่อ้วนเกินไป หรือว่ากินผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยบำรุงข้อนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการจัดการสิ่งแวดล้อมสภาพพื้นที่ที่น้องอยู่นะคะภายในบ้านไม่ให้พื้นลื่นจนเกินไป ก็สามารถช่วยได้เลยค่ะ
จะบอกว่าขอบคุณมาก ๆ ที่พามาวันนี้นะพี่เมย์พามาเจอพี่จิ๊บพามาเจอเจ้ามาโก้ด้วยเพราะว่าที่นี่ก็คือ
ได้เลย
Margo dog shop เจอเจ้าของร้านตัวจริงแล้วแต่ว่าจะบอกเพิ่มเติมที่นี่ไม่ได้แค่อาบน้ำสุนัขอย่าง
ใช่เลย
ใช
เดียว ห่ลังๆบอกว่าแมวเปอร์เซ็นต์แมวที่มาอาบนี่สูงกว่า
ใช่แทบจะเท่ากันเลยค่ะมีกระต่ายด้วยค่ะ
แมว ฮะ
ใช่
มี
กระต่ายอาบน้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช
คะ
อาบ่แห้งค่ะ
จะบอกว่าให้ฝากนิดนึงกับ
มันก็เริ่มเหนื่อย
Margo dog shop ค่ะพี่จิ๊บ
ค่ะก็คือยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะร้านเราก็รับทั้งสุนัขแมวแล้วก็สัตว์เลี้ยงทั่วไปนะคะ
อืม
ทางร้านเราก็ตั้งอยู่ที่ราชบูรณะซอย 21 นะคะเปิดทุกวันปิดทุกวันจันทร์เปิด 10 โมงเช้าถึง
อืม
2 ทุ่มค่ะถ้าใครสนใจที่จะมีคำถามเลยก็ติดต่อร้านได้หรือจองคิวได้นะคะ
ทางไหนคะ
ทาง LINE ทาง Facebook แล้วก็ทาง Instagram นะคะก็คือ
ใช้ชื่อนี้เลยก็คือ
ใช่ค่ะ Margo Dog Shop ติดกันเลยค่ะ
Margo Dog Shop วันนี้นะคะขอบคุณมากแล้วก็ที่สำคัญค่ะอยากให้รักนะคะ สุนัขหรือแมวหรือสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยให้เหมือนกับคนในครอบครัว ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊าย
มาโก้มาโก้ มาโก้มาโก้แบง
แบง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  no.